สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันอังคารที่ 27 มิถุนายนค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอด ฝนฟ้าอากาศในวันนี้นะคะ เช้านี้ค่ะ ก็ยังมีฝนตกต่อเนื่อง แนวจังหวัดพะเยา แพร่ ตาก สุโขทัย เลย หนองคาย บึงกาฬ จันทบุรี ตราด และระนองค่ะ และก็ในช่วงตอนบ่ายค่ำนะคะ ฝนก็ยังคงตกต่อเนื่องเกือบทุกภาค คล้ายกับเมื่อวานค่ะ ฝนก็ประมาณ 60% นะคะ เน้นภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะ จากร่องมรสุมพาดผ่าน และสำหรับภาคใต้นะคะ ฝนประมาณ 30% ค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้นะคะ ร่องมรสุมหรือร่องฝนพาดผ่านภาคเหนือตอนบน ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย มีกำลังแรงขึ้นค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ในภาคตะวันออก โดยมีฝนตกหนักมากในภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน หนองคาย และบึงกาฬค่ะ และพื้นที่ฝนตกหนักนะคะ ทางภาคเหนือบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำปาง แพร่ และอุตรดิตถ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ส่วนภาคอื่นๆนะคะ ก็มีฝนตกด้วยเช่นกันค่ะ โดยที่ภาคกลางและกรุงเทพมหานคร มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี นครปฐม และราชบุรีค่ะ และที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะ ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระวังอันตรายนะคะ จากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยนะคะ และในวันนี้ค่ะวันที่ 27 มิถุนายน ถึงวันที่ 2 กรกฎาคม ร่องมรสุม ร่องฝนนะคะ เลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนาม ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ มีกำลังแรงค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และก็มีฝนตกหนักบางแห่ง ในภาคเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ และก็โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และภาคเหนือด้านตะวันออกค่ะ และในวันที่ 29 มิถุนายน ถึงวันที่ 5 กรกฎาคมนะคะ ภาคใต้ ภาคกลาง ก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ แนวโน้มมีพายุก่อบริเวณทะเลจีนใต้ค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย